ก็มา สอนครั้งที่ยี่สิบเอ็ด นะฮะ เป็นคลิปที่สาม นะ ก็อันนี้เป็น น่าเป็นคลิปเสริมอ่ะ นะ จะเอาลายมือคนรวยให้ดู นะ ผมเห็นว่าเส้น ค่อนข้างดีนะ เส้นลายมือ ไม่รู้คนเดียวกันเปล่า ทั้งขวาทั้งซ้าย แต่เขาบอกว่ารวยเป็นร้อยล้าน นะ ดูจากเส้นวาสนานะ ดูเส้นวาสนาก่อน เส้นวาสนามือซ้ายนะ วาสนาเกิดขึ้นจากเส้นชีวิต นะขึ้นตั้งแต่ระยะอายุสัก ไม่ไม่ถึงสามสิบนะ ถ้าแบ่งครึ่งหนึ่งเนี่ย ถ้าเราใช้หลักการวัดเนี่ย หลักการวัดเส้นเนี่ยเราตีเส้นชีวิตขึ้นมาเนี่ยครึ่งหนึ่ง นะ ครึ่งหนึ่งประมาณสามสิบ ตีประมาณเนี่ยตรงเนี้ยจุดเนี้ยประมาณยี่สิบเก้า นะกะด้วยตาก็ประมาณตรงเนี้ยประมาณ ยี่สิบเก้า เขามีวาสนาขึ้นมาเมื่อไหร่ระยะอายุน้อยนะ ก่อนยี่สิบเก้าขึ้นไปสักไอเนี่ยประมาณยี่ อ่าสักยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดแสดงว่ามีวาสนาตั้งแต่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด วาสนาเส้นเนี้ยขึ้น ขึ้นจากเส้นชีวิตก็จริงแต่มันผ่านเนินลำบากน้อยไง นะ แล้วมันก็ขึ้นแบบ ขึ้นทะลุไปเลย คือแล้วมันเส้นหนาขึ้นไปเลย เป็นเส้นแข็งโป๊กเลย ขึ้นเนินร้อนลน หยุดจ่อระหว่างช่อง ผิดหวัง เนี่ยแสดงว่าอายุน้อยเนี่ยสร้างเนื้อสร้างตัวจน หรือว่า สร้างเนื้อสร้างตัวจนรวย เพราะวาสนามาจากเส้นชีวิตคือการการสร้างตัวนะ แต่มันติดตรงที่ว่ามันมีเส้นตรงนี้เชื่อมโยงมาจากเนินครอบครัว ว่าผมว่าเขาสร้างตัวมาจากกิจการในครอบครัวหรือว่าได้มรดกมาจากเส้นเนี่ยเพราะว่า เชื่อมโยงมาแบบนี้ ถ้ามันไม่มีถ้ามันเป็นเส้นแบบนี้เกี้ยงๆมาอีกเรื่องนึงไง มันไม่ใช่ มีเส้นเชื่อมโยง เพราะคนจะรวยเป็นพันล้านผมผมผมก็ยังไม่เชื่อว่ามาจากปากกัดตีนถีบ หรือมาจากความยากจน ผมก็ไม่เชื่อ ยังไม่เชื่อซะทีเดียว ใช่ป่ะ ก็มีเส้นเชื่อมโยงมา นี่ไง อันนี้เส้นจาก เส้นมาจากเนินครอบครัว เข้ามา เผลอๆจะได้เมียรวยด้วยเชื่อมโยงมา เพราะว่าเส้นคู่ เชื่อมโยงโดนเส้นวาสนา ตรงนี้ก็เชื่อมโยงมาอีก มาดูเส้นอาทิตย์เส้นอาทิตย์ก็เป็นเกี่ยวกับการเงินนะ แต่เส้นอาทิตย์ที่ขึ้นมาจากเส้นชีวิตแสดงว่าเป็นคนมีความรู้ความสามารถสูงนะ เพราะว่าเป็นเส้น ถ้าเส้นอาทิตย์จริงๆเป็นต้นต้นเส้นเนี่ยมันจะเห็นว่าเป็นลักษณะของเส้นอาทิตย์ที่มีต้นเส้นบางนะ ดูต้นเส้นมันจะแหลมเล็ก นะเป็นต้นเส้นที่แหลม แต่เส้นอาทิตย์จะดีมากเลย อันเนี้ยเป็นการเป็นคนมีความรู้ความสามารถดี นะ สะสมประสบการณ์ เองขึ้นมาเอง หรือสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาโดยไม่ต้องพึ่งพาใครโดยโดยความหมายของเส้นอาทิตย์นะ ขึ้นมาแบบนี้ แล้วมันขึ้นมามันขนานกับเส้นวาสนาไง มันขนานเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วเราตีเส้นให้มันได้ ตีแบบนี้ให้มันได้เนี่ยมันจะกลายเป็นเส้นรุ่งเรืองเลยนะ เป็นเส้นสี่เหลี่ยมผืนผ้าใหญ่ อันเนี้ยรุ่งเรืองทั้ง วาสนาความเป็นอยู่รุ่งเรืองทั้งชื่อเสียงเป็นคนมีชื่อเสียงมากมายเป็นคนมีชื่อเสียงมาก และรุ่งเรืองทางความคิดรุ่งเรืองทางจิตใจด้วย เพราะมันครอบสี่เส้นเลย ครอบ ครอบเส้นสมองครอบเส้นหัวใจ ที่มองเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า มองเป็นเส้นรุ่งเรือง ขึ้นแบบนี้ นะ แล้วก็มีเส้นเชื่อมโยงเป็นเส้นค้าขายด้วย ตรงนี้เป็นเกี่ยวกับการค้าขายการลงทุนทุกชนิด ต่อเส้นค้าขาย ต่อกับเส้นคู่ด้วยได้คู่รวยด้วยหรือว่าคู่มาช่วยทำงานด้วย หรือคู่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะ เชื่อมโยงแบบนี้ ตรงนี้กลายมาเป็นเส้นมรดก เพราะว่าเส้นวาสนาเพราะว่าดูจากเชิงเส้นหัวใจเนี่ยเส้นหัวใจเกิดต่ำลงมา ปกติเส้นหัวใจมันจะเกิดสักโซนนี้ไง อย่างเงี้ย แต่เนี่ยเส้นหัวใจเกิดเป็นแนวเส้นที่ต่ำพอเกิดจากแนวเส้นที่ต่ำมันก็กลายเป็นว่ามาเกิดโซนเส้นมรดกมากขึ้นแต่ว่าคนเนี้ยเป็นคนมีมรดก มาตกทอดมาหลายรุ่น ตกทอดมาจากรุ่นพ่อรุ่นแม่ก็ตกทอดมาอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยที่ดินติดทะเลอะไรเงี้ย ตรงนี้เป็นเส้นมรดกชัดเจนเป็นคนค่อนข้างเห็นแก่ตัว เห็นแก่ตัวคือ คือเห็นแก่ได้ เวลามาดูดวงเขาก็ไม่พูดไม่บอกอะไรปฏิเสธทุกคำ ปฏิเสธทุกเรื่อง เนี่ยมันก็มาคล่อมเส้นสมองแบบนี้ แล้วตรงนี้มากลายเป็นเส้นว่าหนาทีนึงเลยนะดูให้ดีๆ นะตรงเนี้ยจะเป็นเส้นหัวใจ แต่เกิดต่ำลงมาเป็นที่เกิดของเส้นวาสนา อันนี้เป็นวาสนามรดก นะ เป็นเส้นวาสนาเกิดจากมรดกมีกิจการจากมรดกไม่ต้องดูแลมาก ผมก็ เพราะว่าไม่ได้ขึ้นเนินร้อนรน แต่ว่าเขาเป็นคนขยันเพราะปกติคน คน คนมีวาสนาจากเส้นชีวิต ขยันทุกคน แต่ขยันช่วงขยันตั้งแต่วัยรุ่น ขึ้นมาแบบนี้แล้วก็แล้วก็ลำบากไม่นานเพราะวาสนาผ่านเดินลำบาก ไม่เยอะเท่าไหร่ เขาก็ไม่ลำบากเท่าไหร่วาสนาเกิดขึ้นจากเส้นชีวิตก็ ผ่านเนินลำบากขึ้นไปตรงๆนะมันมันมันไม่เหมือนกับขึ้นมาข้างล่าง ถ้าขึ้นมาข้างล่างมันจะผ่านเนินลำบากมากกว่า เพราะมันมีทางระยะทางที่ผ่านเนินลำบากมากกว่าอันนี้มีวาสนามรดกนะฮะ มีรายได้ มีฐานะจากมรดกตกทอดมาอยู่แล้ว แล้วมันเป็นเส้นใหญ่ชัดเจนด้วยมันเลยได้เยอะ หรือมรดกก้อนใหญ่ เนี่ยเป็นเส้นมรดก แต่เส้นลูกมันไม่ค่อยได้ดีเพราะว่าเส้นลูกเป็นเส้น ที่บอกว่ามันเป็นเส้นเหมือนเป็นเส้นสามเหลี่ยม บุตรไม่เอาถ่าน นะมีเป็นให้เราเป็นเล่าปี่อาจจะได้ลูกแบบอาเต้าขึ้นมาแบบเนี้ย ปัญญาอ่อนมากบ้านเมืองก็ล่มจม ตรงนี้ก็มีบุตรเลี้ยง เป็นรูปสามเหลี่ยมอยู่กับเส้นบุตร ตรงนี้ก็วาสนาเนินจันทร์ อันนี้ก็วาสนาเนินจันทร์ชนเส้นสมอง ไม่ชนทะลุ แต่เส้นหัวใจที่ลอยๆพวกนี้เป็นคนมักใหญ่ไปเป็นเส้นหัวใจ เป็นเส้นหัวใจลอยขึ้นมานะ คนพวกนี้มีแผนการพวกนี้เป็นเส้นหัวใจลอยมาวิมานอากาศสูงแผนการก็เลยเยอะ แต่ชีวิตก็มีเรื่องเดือดร้อนอยู่เรื่อยๆเพราะมีเส้นเดือดร้อนตลอด มีเส้นนี้ตัด เดือดร้อนเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องอะไรไป ตรงนี้ก็เป็นเส้นหมายสี่เหลี่ยมผืนผ้า เป็นที่ดิน แต่ถ้าเป็นทะเลมันต้องเป็นเกาะ ถ้ามันเป็นเกาะถ้าเกาะถ้าเป็นที่ดินเกี่ยวกับทะเลตรงข้างล่างไม่เห็น ถ้าเป็นที่ดินเกี่ยวกับทะเลมันต้องเป็นเกาะเปิดแต่รูปถ่ายมาโคตรแย่เลย อันนี้ว่ามาดูมือขวา มือขวาวาสนาเนินจันทร์ อันนี้ชัดเจนเป็นวาสนาโชคคล่อง นะแต่ร้อนรน คือได้แล้วก็คือก็ต่อยอดไปเรื่อยหาเรื่องเดือดร้อนไปเรื่อยๆนะ เข้าซ้ายแล้วก็ไปออกขวา นะ คือเป็นวาสนาร้อนรนคือทำแล้วไม่หยุดทำแล้วก็หาเรื่องเดือดร้อนไปเรื่อย มีร้อยมีพันล้านก็อยากจะรวยไปเพิ่มอีกอะไรเงี้ยก็ต่อ อันนี้ก็วาสนาจากการสร้างตัวผิดพลาดตัวอันนี้ก็เฮ้ยไม่ใช่ อันนี้ก็วาสนาจากการสร้างตัวตรงนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหมดเลย ตรงนี้ ตรงนี้เป็นที่ดินหลายแปลงเลย แล้วที่ดินตรงนี้ก็น่าจะคุ้นเคยเป็นที่ดินที่ได้มาตั้งแต่ระยะอายุยังเด็กเพราะว่าครอบครองตอนอายุน้อย เทอาทิตย์ตั้งขึ้นยาว นะแสดงว่าเป็นคนมีการเงินดีตั้งแต่อายุน้อย อาจจะเกิดมารวยเลยก็ได้เกิดมาสร้างเนื้อสร้างตัวมีตังค์ใช้ตั้งแต่เด็กก็ได้เทอาทิตย์ขึ้นมายาว แต่มือปฏิบัติเห็นไม่ชัดเจนเท่ามือซ้าย มือซ้าย มือซ้ายดีฝ่ามือซ้ายแม่งได้วาสนา ได้วาสนามรดก มรดกคืออะไรคือคนได้ได้เปล่าไงได้แบบไม่ต้องเสียอะไรไงคือพ่อแม่มีไว้แล้วไง เนี่ยวาสนามรดกชัดเจนขึ้นมา ที่เป็นวาสนามรดก อันเนี้ยใช้เส้นเส้นหัวใจ เป็นเส้นมรดกรวมกันนะ อ่านสองเส้นรวมกันเพราะว่า เส้นหัวใจมันเกิดตำแหน่งตรงเนี้ยถ้ามันเกิดลงมาต่ำหน่อยเกิดมาทับกับเส้นสมองตำแหน่งเนินดุเนินพิฆาตมันจะใช้เป็นตำแหน่งที่เกิดของเส้นมรดกไง ก็เลยใช้เนี่ยเป็นเส้นมรดก เป็นเส้นหัวใจด้วยเป็นเส้นมรดกด้วย แล้วก็เมื่อมีความรักก็อยากจะคิดตกทอด ทรัพย์สมบัติให้กับลูกก็แหละ เหมือนเหมือนวันเฉลิมตกทอดมรดกกักการเมืองจาก จาก เฮ้ยจากดวงเฉลิมได้รับมรดกตกทอดการเมืองจากวันเฉลิม <laughs> นั่นแหละ ครับ แต่เนี้ยเป็นการหน้าที่การงาน นะ พ่อเคยช่วยลูกไว้ เออยิงยิงตำรวจตายไม่เข้าคุก ก็ทำคลิปประมาณนี้